นั่นละ
แต่ว่ามือผมไปเก้าสามได้บ่หัน <laughs> แก้แล้วแก้ให้เป็นแปดสามแล้ว
เอาไปนั่นละเอา
ถือบ่
ก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surinร์ ทีวีนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาพ่อไสว
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลัง
เลขสูตรคำนวณนะครับ งวดนี้พ่อไสวจะได้เลขอะไร
เอาเอาแปดที่ตัวนึง
เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันด้านในนะครับไป
แปดแปดที่ตัวนึงแปดที่ตัวนึง
ไปกันเล
เอาที่ละคือว่าที่มีสองเนาะมั้งหันเนาะ
ย สวัสดีครับสวัสดี
นะ
อ่า
ครับ
คือว่าที่ออกสองเนาะคิดว่าเนาะเลยวางหมากไว้สองเนาะ
น้องหันคือว่าซื้อแปดแปดสี่แปดห้า
บ่ที่ที่แรกว่าคันซื้อแปดหาแปดที่ไปอยู่นี่ก็ซื้อบน
มันออกล้าง
บ่ล่าง
โอ้
ซื้อเองซื้อเองไม่ได้เอาลงนั่นแต่ว่าในลุงนี่มักสองมักกว่าว่าเนาะ
อืม น้องหันอ่ะ
มัก
แม่นบ่
มักสองแห้ง
ที่สองแปดสองเก้าสองเนาะถือต้องกับบ่
อืม
สุยสุยเลี่ยมแต้มหนึ่ง
แต่บ่ได้วิ่งสองดิ
อืมไม่ใช่ซื้อก็ซื้อแต่เอามันโป่งอยู่บ้านนะเปียว
มีแต่สุยกับสุย
ฮะ
มีแต่สุยกับสุย
อืมเอามันโป่งเพียงกว่านี้
อาจารย์ว่าอันตัวเอามา
อืมเอามาพะนะ
เอาตามนั้นละ
เอามา
ซ้ำนี่ละเออมีตัว
เดี๋ยว
เอาตามนั้นละ
ใดแน่
มีตัวไหนตัววิ่งบอกนะผมจะเขียน
เอาวิ่งแปดกับเจ็ด
เออ
วิ่งแปดกับเจ็ด
เป็นว่าบ่บนเอาเอาเป็นบนรางเลยเนาะอันนี้แต่ว่ามันรวมเอาสันติเอาสันน่ะ
บนรางรวมเลยเนาะ อ่ะบ่ต้องแยกบ่ต้องแยกบนรางเอารวมกันเลย
เอาพื้นทึน
มีแปดกับเจ็ดวิ่ง มีเน้นเน้นบ่หรือว่าซ้ำกัน
ซ้ำกันละสองตัวนี่
นี่มาตรงกลางไงเราแนมกล้อง
เอาซ้ำกัน
เออสองตัวนี่
อืม
เอาซ้ำกันแล้วนะแปดกับเจ็ดเลยเนาะ
เอาซ้ำกันเอาซ้ำกันเอาแปดกับเจ็ด
อืม
แมน
เอาเอียง
สามโต้นี่บัดนี้
สามตัวให้ตัวเดียวเก้า
อืม
เก้าเจ็ดสามเนาะ
เก้าเจ็ดสามเอาเขียนพี่น้องเขียนพร้อมกัน
เออ เป็นว่าเกียรติที่อยู่บนตอนเนี่ย
ฮะ
มาสอบแปดที่อยู่ล่างเนาะ
อ๋อ
คิดคิดในคิดคิดเข้าเข้าเข้าเบิ้ง
ถ้าแยกนี่ ตัววิ่งนี่แปด
แปดที่อยู่ล่าง
อยู่ล่างเจ็ดจะอยู่บน
อยู่บนคือเอาอยู่
แต่ว่าให้เอาไปบนนั่นละมัน
เอาไปเบิดระบอมันเอ่อ
ตัวตัววิ่งสองตัวนึงดอก
แมน
สามตัวเก้าเจ็ดสาม
แมน
เม็ดเดียวหางเดียว
แมนเดียว แมน
อ่าวันนี้สองโต้วันนี้สองโต้
สองตัว
สองตัวก็เจ็ดสาม
อ้าวเจ็ดสาม
แปดสามตัว เจ้าไปซื้อก้อยเก้าสามเลยโอ้ยเจ้า
แปดสามตี
โอ้
บัดเนี่ยเจ็ดสามกับแปดสามเนาะ
ย
เจ็ดสามกับแปดสาม
เจ้าไปใส่เก้าสามมันก็ผิดตำราแล้วเนี่ยน่ะ
เอาจากแล้วห้าปัญหามากกว่าสาม
มีเจ็ดสามมีแปดสาม
บ่บ่บ่
บอกแปดสามเขียนเก้าสามสินะ
เอาบ่หูหรอกมือมันไปแล้วดิ
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
เออ
เอาบ่เป็นหยังเลขแปดเด้อนี่
โอ้ยเอาไปแล้ว
เออ
แปดสามแล้วพอแปดสาม
แปดแปดสาม
เอาแปดสามแล้วก็
เออ
แปดสาม
แปดสามแล้วก็
ห้าสาม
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 แปดสี่ตัวกันเนาะ
แปดสี่ตัวกัน
แปดสี่ตัวกัน
เจ็ดสามแปดสามห้าสามนี่มีเน้นเน้นๆบ่นี่
แม่นี่นึกเกียรแปดสามตัวเดียว
ฮะ
แปดสามอ่ะ
เน้นแปดสาม
แม่น
ตัวเน้นแปดสามวงกลมเลย
มักมัก มักแปดสามลางที่สุดเนาะ
ลุยเก้าสามเขาบอกเก้าสามแล้วเนาะสามตัวจะนั่นก็สามตัวเก้าเจ็ดสาม
แม่น
นั่นมันก็อยู่ในอันเดียวกัน มันอยู่ในเครือข่าย
แม่เดียวกันเป็นหยังผมว่าจับปูบ่
ฮะ
เออมันอยู่ในเครือข่ายกันนี่แหละ
บ่เข้ากัน มันเคลียร์ใครทางเป็นหยังมันบ่เข้าคู่กัน
หืม บ่เขาคู่
แม่นแต่มามาทำตัวสั่นละ
แต่มามาสามตัวแบบนั้น
แม่น
เก้าเจ็ดสาม
อืม
เก้าแปดสามมันสี่ได้ปะ
ได้
อ่าแล้วแต่เนาะ
แล้วแต่มันมักแปด
เก้าสามเนี่ยบอกมันบ่บ่ต้องเขียน
บ่
เก้าสามเอาบ่
บ่
บ่ต้องเขียน
เอาให้เพิ่นตัดเอาในสามตัวนี่ละเอา
มาหาสามเนาะตัวหนึงอ่ะ อ่ะ
อ่ามีหาสาม
มาหาสามมันค่อนข้างมันก็บ่มีตัวเด่น
อืมครับ
แต่เลขเลขสองสูตรผสมกันนะตามจริงมันจะเป็นสูตรล่างบนเนาะ
ครับ
ก็เลยเฮ็ดเป็นสูตรเดียวหนาก็สิมีหาสามมา
อืมเอารวมกันเลย
ในรวมเลย
รวมเลยบนล่าง
อ่ะรวมรวมเลยส
สองสูตร
ชุดเดียว
สรุปแล้ว มีสามตัวหางเดียว
แม่น
สองตัวนี่สี่หาง ตัวเน้นที่สุดคือแปดสามอ่ะ
แม่นแปดสาม
วงกลมแดงๆให้แล้ว เอาโชว์
แปดสามเด้อไม่รู้พี่น้อง
โชว์โชว์โชว์
เขียนแล้วถือว่า
ถือที่ดอก
ตรวจเบิ้งถือว่าบัตรห้าผมเขียนผิด
ตรวจเบิ่งตรวจเด้
นั่นดอกเอาตามนั้นละ
แต่ว่ามือผมไปเก้าสามได้บ้างหัน
เออเอา
แก้แล้วแก้ให้เป็นแปดสามแล้ว
เออ เอาไปนั่นละเอา
ถือว่าเอาโชว์
ก็เจอมักบ่
มักอยู่แล้วน่ะงามอยู่เก้าเจ็ดสามนั่น
อ่ะ
แม่นมักมักอยู่เจ็ดกับแปดเด้อมันต้องมาติดตัวตัวหนึ่งมาแน่นอน
ก็กอดคอมาอีกตัว
บ่แน่แล้ว
บ่ฮู้แล้วแต่บ่ให้ได้ให้
บ่ได้ให้แปดเจ็ดนี่
แม่นแต่กอดคอก็ได้
ให้เขาให้ให้เขาเขียนเอาเอง
อ่า
กอดคอก็ได้นะ
ครับ
เพราะเลขตัวเนี้ยสองตัวเนี่ย
วันนี้เด้มันแค่แปดหามันลงมาอีกขึ้นมาอีกสองแต้มมาเลยที่แปด
อ๋อ มัน มันมีโอกาสมานำกันได้อยู่เนาะ
แม่นแม่นแม่นถูกต้อง
เจ็ดน่ะครับ
อันนี้บ่ได้ให้มันคือหลายตัวเนาะมันหลายตัว
เอา
มันหลายตัว
โอ้ มันก็มีเก้า
เออ
เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสามแปดสามห้าสาม
อืม
เออ
อืม
แล้วก็แปดสี่
อืม
เลขวิ่งก็คือมีแปดมีเจ็ด
อืม
ให้ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะพอสวัยครับ
แม่น แม่นแม่นอ่าอ่า
ไปกลับบนล่าง
แม่น
เน้นที่สุดแปดสามพิเศษเม็ดเดียว
แม่น
แปดสามอย่าลืมแปดเจ็ดเด้อพี่น้อง เพราะว่าของพ่อตะไว้ตัววิ่งเนี่ยมันเคยกอดคอกันมาเด้
แต่เทียผมบ่ได้ให้เด้อ เพราะว่ามัน
เคยเคยกอดข้อกัน
เคยกอดคอมาแต่เราไม่ได้จับให้
ลง
อ่ะมาจด
กับพี่น้องไปจับ
ต่ำๆอีกหน่อยนึงนะ
ได้แล้วล่ะ
เอาเนาะ
พอสวัยเออ
เออ
อ่ะโอ
ฮะ
โอเคครับ
เค
บางบางวันผมก็
เอา สั่นๆจ้อๆเนี่ย
อืม
ก็มักอยู่ดอกบ่หันก็ได้
เนี่ย
แต่ว่าแต่บ่ได้จับของดอกแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวหันมาหันมาทางกล้องผมชัดๆจะเทียนนึงบ่บ่หันมันบ่ตรงเออนี่เอาพี่น้องแคปแคป
แต่ว่าแต่
แคบแคบไว้แคบไว้
แคปได้แคปเลยนะครับ มีเวลา
อืม
ตัวเลขบ่หลายเนาะมีแค่นี้นะครับวิ่ง
มีแค่นี้ละ
8 วิ่ง 7 น้ำหนักเท่ากัน 3 ตัวหางเดียว 9 7 3 2 ตัวมี
มันมาซ้ำกัน
7 3 8 3 5 3 8 4 ไปบนล่างไปกลับ เน้นที่สุดพิเศษเม็ดเดียว 8 3อ่าโอเคจบหมดเวลาครับ
อ่าโอเค
โอ
ครับผ้
เมื่อนี่ไปแบบ
ม
ไปแบบด่วนๆนะมื่อนี่
อ่า
ด่วนอ่ะ
เออ
เฝ้าครับมื้อนี้
ขอบคุณ
มั่นใจแล้ว
อ่า
ขอบคุณพ่อไสว
ว่ามื่อนี่
ขอขอบคุณ
หลายครับ
อ่า
พ่อไสว
ผมขอบคุณครับขอบคุณคร
มั่นใจอยู่เออมั่นใจเกี่ยวกับแปดัละ
บ
ฮะ
นะ
มั่นใจเกี่ยวกับแปดที่จับคู่ถือบ่เท่านั้นเอง
อ๋อมันใจแห้งว่าแปดมา
เจ็ดกับแปดเนี่ยต้องมาตัวตัวหนึงออกมาเห็นแน่นอน
ออกมาออกมาแท้
ครับ
แม่น
แต่ประมาณสิอดเขาอยู่ว่าเห็น
บ่บ่ดอก
อืม อดมาโดนแล้วติ
บ่อดดอก
บ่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 ประมาทวันเลขเนาะ
อด อดดูแล้ววะติเอา
บ่บ่ประมาทนะ
บ่
อดอดเข้า
เลขอะ
ประมาทบ่ประมาทอ่า
ดูแล้วติ
ประมาทบ่ได้
อดจนจอยแล้ว
ประมาณว่าได้แล้ว
ประมาทบ่ได้ของมันบ่แน่นอนเนาะ
ผมว่าแน่นอน
ครับ
แม่นต้องให้ซื้อไว้ซั่นล่ะคันมักแปดนี่ก็ซื้อแหน่
ครับ
แปดสามแปดเรียกแปดแปดสี่แล้วแต่
อืม
ถ้ามามีมีแปด
ครับ
ไอ้ที่แปดกับเจ็ดไว้
แม่ที่แรกก็เปลี่ยนไว้
เอา
อ่ะโอเคเนาะ
โอเค
อ่ะขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณพ่อไสวครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณคร
มาด่วนๆขอบคุณครับ สวัสดีครั
บ สวัสัดีครับผม
บ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ